พร้อมครับ อ๋อ CNN ยังไม่พร้อมเดี๋ยว ซินหัวพร้อมยัง โอเคครับ
ล่าสุดรัฐบาลเปลี่ยนขั้วทางการเมืองไปแล้วเนี่ยตรงนี้ทางชาติไทยพัฒนามีท่าทียังไงบ้างคะ
ท่าทีของเราก็คือวันนี้ ชาติไทยพัฒนายังเป็น รัฐบาลอยู่นะครับแล้วก็เรายังมีงานที่ต้องทำอยู่ ตัวผมเองก็ยังเป็น ทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่นะครับยังรับเงินเดือนที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนอยู่ดังนั้นวันนี้พวกเราก็จะทำงานกันจนถึงนาทีสุดท้ายจนกระทั่งมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งรัฐบาลแล้วก็ครม.ชุดใหม่ขึ้นมานะครับเพราะว่าปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นมันไม่ได้แบ่งแยกกันว่ามีรัฐบาลหรือไม่มีรัฐบาลนะครับดังนั้นวันนี้เราก็ยังทำงานกันต่อไปจนกว่าจะมีรัฐมนตรีท่านใหม่คณะรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับเข้ามารับไม้ต่อนะครับ
กรณีโหวตในสภาเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่เนี่ย มีการเรียกร้องให้พรรคการเมือง เห็นแก่ประชาธิปไตยอะค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องที่ก็รู้สึกจะเพิ่งเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็ มีความอ่อนไหวพอสมควรดังนั้นผมคิดว่าคงจะยังไม่สามารถตอบได้ในขณะนี้ถ้าหากว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันในพรรคก่อนนะครับคงต้องหารือกันภายในพรรคให้ตกผลึกเสียก่อนถึงจะเป็นแนวทางขึ้นมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังมีเวลานะครับเพราะว่าขั้นตอนในการที่จะยกมือเลือกนายกนั้นก็ต้องผ่านกระบวนการการเปิดสภาแล้วก็การเลือกประธานสภาเสียก่อนถึงจะไปถึงวันที่เลือกนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยังพอมีเวลาให้คิดแต่ว่าอย่างที่ได้เรียนเมื่อสักครู่นะครับคิดคนเดียวคงจะไม่ได้คำตอบผมเองคงจะไม่สามารถเป็นตัวแทนของชาติไทยพัฒนาได้ต้องมีการหารือแล้วก็พูดคุยกันภายในพรรคเสียก่อนนะครับ
คือตอนนี้พรรคก้าวไกลยังไม่ยกหูมาทาบทามชวนร่วมรัฐบาลใช่ไหมครับ
ชาติไทยพัฒนาเราพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางพรรคก้าวไกลก็ได้ประกาศชัดเจนนะครับว่าจะเอาพรรคร่วมฝ่ายค้านปัจจุบันนะครับเป็นรัฐบาลแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยก็ตอบรับนะครับดังนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาชาติไทยพัฒนาเราก็พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับ
จุดยืนในการร่วมหรือไม่ร่วมกับใครของพรรคชาติไทยพัฒนายังเหมือนเดิมไหมฮะ
ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม นะครับ
ก็คือเรื่องนโยบายยั่งยื การเทิดทูนสถาบันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วหากก้าวไกลต้องการคะแนนเสียงให้มากขึ้นเพื่อที่จะโหวตสู้กรณีนายกรัฐมนตรีต้องการดึงชาติไทยพัฒนาด้วยเราจะตอบรับไหมครับ
ข้อหนึ่งคือว่าเราบอกแล้วว่าเราไม่ได้เดือดร้อนในการที่จะต้องเป็นรัฐบาล นะครับแล้วก็เราพร้อมที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านดังนั้นถ้าเป็นอะไรที่ขัดหลักการกับการทำงานของชาติไทยพัฒนาเราก็คงจะไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่ได้บอกว่าการที่จะยกมือให้หรือไม่ยกให้นั้นต้องมีการพูดคุยหารือกันในพรรคก่อนเพราะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะครับ
ประเด็นไหนที่เราไม่เห็นด้วยแล้วเรายกมือให้ไม่ได้
ผมคิดว่าจุดยืนชาติไทยพัฒนาเราชัดเจนตลอดหลายสิบเวทีดีเบตที่เราได้ขึ้นกันมานะครับรวมทั้งแนวทางในการหาเสียงด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ